ร้อยครับ กัดข้างในนั้นนะครับผมเป็นอ่าวอยู่นะครับผม ปลาช่อนอ่างเก็บน้ำนะครับผม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ป๊อก ครับ เดี๋ยวนี้ไซส์นี้แล้วนะครับผมน้ำมันแห้งนะครับผม ตัวใหญ่มันหาย นะครับสภาพหมาย ตีอยู่ในเว้านี้นะครับผมกัด ยักษ์ยางแก้คันนะครับผมนี่ครับยักษ์ยางแก้คัน ตัวนี้ใช้สีทองนะครับนี่ครับ โอเคครับขอบคุณงานด้วยนะครับตีในอ่าวนี้นะครับผมเลาะข้างเนี้ย โดนไอช่อนกัดนะครับผมโอเคครับยักษ์ยางแก้คันครับผมสุดยอดมากๆครับ โอเคครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับตัวนี้ปล่อยให้โตอีก